ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมกับมีรถอีแตนดั้ม ครับอีแต๋นดั้มเพลาลอยช่วงล่างใหญ่มานำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมนะครับเด้อ ครับเป็นรถอีแต๋นดั้มช่วงล่างใหญ่ หูแหนบอัจฉริบีครับ แชสซีหน้าหา เพลาลอยครับยาง750ขอบ15ครับ กระบะดีครับ อีแตนหาเกียร์ครับผม ครับพามาชมครับ เครื่อง14แรง ไดสตาร์ทครับผม เป็นอีแตน หาเกียร์ครับผม พร้อมสโลว์ปลายเกียร์ เบรกน้ำมัน ครับผม เช็คไฟหน้าครับ ครับผม ไฟหน้าติดครับ ครับผมเดี๋ยวทดสอบระบบการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเบรกเป็นเกียร์ครับผม เครื่องยนต์มาใช้งานปกติบ่นะครับ